เพื่อนจ๋า ลำไยพันธุ์ปิงปองนะคะ สมกับชื่อพันธุ์ปิงปองไหมใหญ่มากเลยค่ะ พอกินแล้วนะเพื่อนๆ ยายพามาอัปเดตนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลย เพื่อนๆ ดูลูกใหญ่ๆ เห็นไหมคะเพื่อน หวานฉ่ำหอม เดี๋ยวยายจะพามาเก็บนะคะเพื่อนๆ ใหญ่มาก สมชื่อพันธุ์ปิงปองนะคะเพื่อนๆ อืม นี่ค่ะ รสชาติอร่อยหอมนะคะเพื่อนๆ ใหญ่มาก มากเลยลูกเบ้อเริ่มเลยค่ะ เท่ากับลูกปิงปองไหมเพื่อนๆ รสชาติหอมอร่อยนะคะ อืม ดูช่อนี้สิคะเพื่อนๆ สะออนไหม ลูกใหญ่น่ากินมากเลย หอมอร่อยค่ะ ลำไยพันธุ์ปิงปอง ลูกใหญ่นะคะเพื่อนๆ มาชิมนะจ๊ะ